สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนหมูกาย Garden นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของนอมนะคะ คลิปนี้นะคะ วันนี้นอมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปงมหอยทรายกันนะคะ หอยทรายเนี่ยเวลาเราเอามาทำอาหารนะคะ ผัดกะเพราก็อร่อยนะคะ เมื่อวานนี้พ่อกุ๊กได้มานะคะ เอาไปทำแกงคั่วหอยขมอร่อยมากๆอ้อแกงคั่วหอยทรายอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวนำจะพาทุกๆทุกคนนะคะ ไปงมหอยทรายกันนะคะ ว่าไปดูซิว่าเขาอยู่กันยังไงนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือเป็นช่วงระหว่างการเดินทางนะคะ ก็แว้นมอไซค์กันมานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศทั่วเอ่อท้องไร่ท้องนานะคะ ระหว่างเดินทางนะคะ เราก็จะขับรถนะคะล่องไปตามร่องเหมืองแบบนี้นะคะ แล้วก็มีทุ่งนาเขียวขจีแบบนี้เลยนะคะ เป็นทุ่งนาปังนะคะเพื่อนๆกำลังเขียวขจีเลยนะคะ เราก็จะขับรถไปสักระยะเวลาหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะ ท้องไร่ท้องนาไปก่อนนะคะ สมความสุขความสดชื่นนะคะ เป็นภาพที่หาดูได้ยากในเมืองกรุงนะคะเพื่อนๆ ถ้าอยู่ชนบทก็จะได้พบเจอภาพแบบเหล่านี้บ่อยแล้วนะคะ ก็ยังเป็นภาพที่ยังสวยงามอยู่นะคะ ระหว่างเดินทางนะคะ ก็มีน้องวัวนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแอบพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปดูพ่อพ่อกุ๊กแวะหว่านแหนะคะเพื่อนๆ ไปดูกันซิว่าจะ มีปลาอยู่ในน้ำจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะคะ ต้องลองดูนะคะ ว่าแต่ว่าจะหว่านแหแตกหรือเปล่าเนาะ โอ้โห ปรากฏว่าแตกนะคะเพื่อนๆ รอดูนะคะว่าจะมีปลาในน้ำอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่านะคะ รอกันรออย่างใจจดใจจ่อนะคะ <laughs> แหล่งน้ำตรงนี้ก็ชาวนาเขาจะดึงน้ำนะคะ เพื่อทำการเกษตรนะคะเพื่อนๆ ก็จะยังดูอุดมสมบูรณ์แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลดนะคะ เราก็เลยจะไปงมหอยกันนะคะ ก็จะเห็นน้ำน้อยหน่อยนะคะ เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ เข้าฤดูร้อนนะคะ ไปลุ้นกันว่าจะมีปลาอยู่ในน้ำจริงไหมคะ ปรากฏว่ามีแต่หญ้าอยู่ในน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะได้เห็นหอยที่เราไปหากันมานะคะ นี่ก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่
น่าจะเป็นแบบยำ
อันนี้ก็ไซส์เล็ก
เออ
แกะ
หรือว่าผัดกะเพรา ผัดกะเพราอ่ะ
ก็
สดนะ
แต่ถ้าเป็นที่แบบ
นั่นน่ะอร่อยลวกแล้ว
ลวกนะคะแล้วเราก็แกะนะคะ
ล้างน้ำเลย หอย
แล้วก็เอาไว้ใส่ยำใส่ส้มตำได้นะคะ ผัดกะเพราก็อร่อยทำได้หลายเมนูมากๆเลยนะคะสำหรับหอยทรายนะคะ
งมไปงมมาอยู่ที่เดียวก็ได้แล้วเนาะ ได้
เราก็จะงมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่อยๆคลำนะคะ
ดิน ดินเหนียว มันฝัง
คลำเขาจะอยู่ในดินโคลนนะคะ แล้วก็มีทรายนะคะ ตรงไหนที่มีทรายน้องสังเกตว่าเขาจะปักอยู่เยอะมากเป็นกลุ่มๆนะคะ เพื่อนๆ ในในน้ำก็จะมีทั้งโคลนทั้งทรายนะคะ ก็ต้องค่อยๆคลำไปเรื่อยๆนะคะ
งมไปงมมามันฝัง
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้น้องก็เก็บหอยได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็ได้มาถังใหญ่เลยนะคะก็มีหลายประเภทเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหอยทรายนะคะหอยลายน้ำจืดนะคะแล้วก็มีหอยขมบ้างนิดหน่อยแล้วก็มี เอ่อหอยเชอรี่นะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำกลับบ้านกันนะคะไปแยกประเภทก่อนนะคะแยกไซส์นะคะแล้วก็ทำความสะอาดเขาให้เรียบร้อยนะคะล้างทำความสะอาดเอาดินโคลนออกก่อนนะคะแล้วก็นำจะทำการแช่เอาไว้หนึ่งคืนนะคะให้เขาคลายโคลนคลายทรายที่เขากินเข้าไปนะคะให้เขาคายออกมาก่อนนะคะแล้วก็นำจะเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะประกอบอาหารก็คือเอ่อเยอะมากๆเลยหนึ่งถังน้องก็จะนำไป ลวกนะคะแกะเอาเนื้อเขาอัดฟรีซไว้นะคะ แล้วก็แบ่งออกมาทำความทำอาหารประกอบอาหารนะคะเพื่อนๆหอยทรายเนี่ยสามารถที่จะนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่างนะคะแกงคั่วก็อร่อยนะคะผัดกะเพราก็ได้นะคะหรือว่าเราจะ เอ่อ นำไป ทำเป็นเครื่องนะคะส้มตำนะคะใส่ส้มตำก็อร่อยนะคะเดี๋ยวอาจจะมีคลิปนะคะเอ่อ ส้มตำหอยทรายนะคะเพื่อนๆอร่อยอร่อยให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะนำต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะหลังจากคลิปนี้ก็ขอปิดท้ายไปด้วยภาพของหอยที่นำไปเก็บมานะคะเพื่อนๆเยอะมากๆนะคะเกือบหนึ่งกะละมังเลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะนำต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ